หน่ออย่างงามๆเลย หน่อไม้ ก็สิเอาไปนึ่งไว้ยายบัดนี้
ไปนึ่งใส่ถุง
นึ่งใส่ถุง บรรจุภัณฑ์เริ่มต้นมัน
อัดใส่ถุงก็ว่าได้นะ
อะไร ครึ่งกิโล ถุงละครึ่งกิโลครับ ชั่งใส่ถุง แล้วก็มัดแบบนี้ สองชั้นวะนี่ ใส่ถุงสองชั้น
ชั้นเดียวเท่ากัน
ใส่ชั้นเดียวซะก่อน เวลานึ่งอีกค่อยใส่สองชั้น
เวลานึ่งสุกแล้วใส่สองชั้น
ต้องรีดอากาศออกนำ
เออ
ใส่เครื่องดูดได้บ่นี่
บ่
<laughs> สิบ่ดีกว่าบ่ใส่เครื่องดูดเลย รีดส่ำนั้นก็พอ
รีดส่ำนั้นก็พอ
บ่เน่า เรียบร้อย หนึ่งถุง ครับ บัดนี้มาถึงขั้นตอนการนึ่งแล้วนะครับ บัดนี้ เอาหน่อไม้ใส่บนซึ่งนี่นะครับ เนี่ยเพิ่นเอาผ้าขาวม้าปกไว้นี่คือหน่อไม้ครับ หน่อไม้อยู่ในนี่ เนี่ย นี่คือหน่อไม้นึ่งไว้ นึ่งไว้แล้วสิปกไว้ เพิ่นต้องคลุมผ้าไว้นำนี่ มันค่อยสิแซ่บ เป็นสูตรมัน นึ่งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวมาว่าค่อยสิสุกแล้วก็สิได้รสชาติของหน่อไม้นึ่งตามสูตรของยายสันครับ อันนี้คือในการนึ่งนะครับ วิธีการนึ่งนะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับ ถ่ายให้เบิ่งครับ หน่อไม้เต็มเลย เอาผ้าคลุมไว้ นึ่งแล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งหน่อไม้ช่วงเช้าครับ ว่านึ่งไว้เมื่อคืนเป็นไดครับเนี่ย สุกแล้วครับ เอามาใส่กะละมังไว้ แล้วสิยกขึ้นไปแขวนไว้ครับ เอาไว้เก็บไว้กินนานๆ หรือว่าเอาไว้ขายได้ครับ เนี่ย หน่อไม้ถุง สุกแล้วครับเนี่ย ถุงละ 25 บาทครับ สองถุง หรือคู่หนึ่งนี่ 50 บาท ราคา สวยๆ หน่อไม้สวยๆครับ เนี่ย พอนึ่งสุกแล้วก็ยกขึ้นมาแขวนไว้ครับ แขวนไว้ราวแบบนี้ เรียงกันไว้ แขวนเรียงกันไว้ หลายอยู่ครับปี มันแล้งสิ ถ้าบ่แล้งสิหลายกว่านี้ เฮ็ดกิน ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ